ไม่ใช่ว่าไม่ต้องการความรัก แต่ไม่รู้ความรักต้องการฉันไหม
เธอรักจริงยังมีอยู่ อยากรู้ว่าเป็นเช่นไร จะมีสักคนที่เขาต้องการฉันอยู่ไหม
และเขาอยู่ที่ไหน เอ๊ะ
อยู่นี่
ไหนอ่ะโอ้ไม่เห็นอ่ะ
อยู่ในใจตัวเองไง
เละ
เขาออกไปจากหัวใจตัวเองก็ได้แล้วตัวเองอย่ามายุ่งกับเขานะ
โอ้
เขาจะไปเป็นเมียน้อยอีก8 คนตัวเองคอยดู
แล้วแต่
ทั้งทาเคชิทั้งเลียวทั้งโอนิซึกะ
แล้วแต่
ทั้ง เทย่าโรเจอร์มีตัวเองคนเดียวทั้งหัวใจเลยแหละ
ให้พูดอีกที เออ
โอ๊ย ตัวเองจำเอาไว้นะ ผมทำอะไรเขาไว้บ้าง
แม่
ถ้าวันหนึ่งเขาจะเอาคืน
แล้วแต่
เฮ้ยเขาทำไม่แรงเลยเขาเล่นตีกันจริงๆสวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลครับนะครับ
สวัสดีเพื่อนหรือยัง สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ
เต็ง เราห้ามโยกเตียงแรงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเขย่าเอ้ยมันจะขยื่น
ครับวันนี้นะครับเราก็มีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ
อะไรกับตัวเอง
นี่ครับมันก็คือ ครีมทาตัวขาวนะครับจาก Baby Kiss ท้ายแหละมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันเอามาโชว์
เฮ้ยแบบ
นี่แล้วหน้าอยู่นู่น
โอ้ย นี่นะครับ
ชื่อว่า Cool Cool Blink
เยอะนี่มันจะมี 3สีดูสีก่อน
นะครับ มีสีชมพ
เฮ้ยแบบเฮ้ยแบบ
ู สีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะครับก็ตัวเรามาแนะนำจากมันจะเป็นเนื้อวิปครีมนะครับเนี่ยครีมจะเป็น
อร่อยไหม
เนี่ยอร่อยลองกินดูไหมนะ
ได้เขากินหรอ
<laughs> กล้า
ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาฟินอีก
<laughs> มาเขาไม่สนใจตัวเอง
ดี
นี่เดี๋ยวเขาจะเอามาทาให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือตัวสีฟ้าเนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวอยู่แล้วผิวดีอยู่แล้วแต่ว่าอยากจะออร่าวิ้งวังเวอร์วังอะไรอย่างนี้เราก็จะทาตัวนี้นะครับนี่
ตัวเองเมื่อกี้เขาแบบทำตาย
อ๋อเหรอเขาต้องรีเอฟเฟกต์กลับใช่ไหม
แบบเหล่มองตัวเองตั้งนานอ่ะ เขาไม่เรียกว่าเอฟเฟกต์เขาเรียกว่า
<laughs> ให้มันผ่านไปเถอะ
ช่างมันเถอะผ่านไป <laughs> ไม่รู้จะเล่นอะไร
<laughs> ครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อวิปครีมเนี่ยมันจะเป็นเนื้ออย่างนี้เลย อุ้ยแต่
โอ้ย
เนี่ย
แตกเลย
นี่เพิ่งนี่มันจะเป็นเนื้ออย่างนี้แล้วพอเราทาเนี่ยมันจะเป็นน้ำแตกตัวออกมา
เฮ้ยน้ำแตกเลยอ่ะตัวเอง
เลย เนี่ยน้ำจะแตกตัวออกมาสมมุติว่า
เฮ้ยนี่มันครีมน้ำแตกปะเนี่ย
เนี่ยพอเราทาใช่ไหมมันก็จะแบบเนี่ยพออย่างนี้ไหมปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำเลยแบบว่าเป็นน้ำแล้วคือมันจะไม่แห้งเหมือนคนอื่นเหมือนแบบตัวอื่นแบบบางทีบางตัวอาจจะแห้งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเนี้ยมันจะคงความชุ่มชื้นให้กับผิวนี่นะเราจะทา ไม่อันนี้ยังไม่ทา
หอมจังเลย เอาเหรอ
<laughs> ตรงนั้นยังไม่ได้ทา
ว่าแล้วไม่กินจักรแล้เหม็นจังตัวเอง
ไอ้บ้านี่ครับนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นี่อันนี้เป็นสีฟ้าคือมันจะขาวเห็นไหม แล้วอันนี้มันจะเพิ่มเหมือนกับเป็น
ตัวเองเบาๆกล้องอยู่อย่างเงี้ยตัวเองเอ้ยตัวเองเอ้ย
แสงนีออน หมอ
โอเค
นี่ครับนี่ แล้วก็เราก็จะมาดูตัวสี
ตัวเองผ่านหน้าเขาเลยไหม
เหลือง สีเหลืองนะครับสีเหลืองก็จะเป็นสำหรับคนที่
ฟังนะครับ
ผิวสองสีฟังเขาก่อนเขายังพูดไม่จบ
สีชมพูนะครับ
สีเหลืองนะครับก็จะเป็นสำหรับคนที่ผิวสองสีผิวขาวเหลืองอะไรอย่างนี้เราก็จะทาได้แบบว่าเอ้ยทำไมเราคล้ำเราทาได้ไหมวอกไหมไม่วอกนะครับนี่ก็จะเป็นสำหรับสีเหลืองเป็นสีพาสเทล
ว่างนี่อีกไหมอ่ะ
yellow pastel นะครับตัวนี้ มา
พาเทลที่เขาทาบ้านไหม
ฮะอะไรกัน นี่นี่ครับนี่ เปรียบเทียบให้ดูกันเลย นี่
มึงทาขนาดนี้มึงตีหน้ากูเลยดีกว่าตัวเอง
เห็นไหมมันจะไม่เหมือนกันนี้มันจะออกแนวแบบเหลืองๆแบบพาสเทลนิดนึงอะไรอย่างงี้ นะ
เขาอุตส่าห์พูดคำว่ากูให้ตัวเองทักกันนะเมื่อกี้
พูดกลัวเขาเหรอ
ไม่เขาไม่ได้ตั้งใจพูดเขาบอกว่าทาอย่างนี้ตีหน้าเขาเลยดีกว่า
มาตี <laughs> ล้อเล่น
กล้าเหรอ
และสีชมพูนะครับ
เขาจะไปหาเมียใหม่
ตัวสีให้พูด
เขาเหรอเลยเขามาเหมือนเขานอกจากตัวเองหัวใจเขาอยู่ที่ตัวเองทุกอย่างนะตัวเองเป็นของของเขาแล้วนะหมู
อ๋อโอเคโอเคตอนนั้นป่ะฮะ
เขาแนะนำเอง
นี่
ไม่เอาอ่ะ
สีชมพูเหมาะสำหรับคนแมนๆอย่างพี่เก่ง
ใช่ครับสีชมพูเหมาะสำหรับพี่สีชมพูนี่ก็คือแบบคนที่ผิวแบบ
นี่อย่าเพิ่งเทียบให้ดูก่อน
พี่
เห็นไหม แต่มันจะไม่วอกนะคือเนี้ยมันอาจจะดูแบบเฮ้ยเวอร์หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเห็นจริงมันจะไม่วอก
แย่งซีน
อันนี้สีฟ้าอันนี้สีเหลือง
เขาให้เวลาอีกสอง
สีชมพูแล้วเร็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 ว
สีชมพูนะครับก็สำหรับคนที่ผิวซีดๆหน่อยใช่เพื่อทาให้แบบว่า
ชม ดูแบบว่า
ไม่ได้ซีดไม่ได้ซีดแบบว่าคนตายนะครับซีดแบบว่าเป็นคนผิวขาวแบบขาวที่ไม่มีแบบ
ดูแบบไม่สุขภาพไม่สุขแบบว่าดูเหมือนกับเด็กนอกที่เขา
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย อ๋อใช่เหรอ
กินมะเขือเทศอะไรอย่างงี้แล้วผิวแบบมันจะอมชมพู
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็น สีชมพ
ู
ใช่นี่ก็คือทา
เนี่ยเห็นไหมแล้วพอทาปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำเลยตัวเอง
เงี้ย โอ้กระเด็นเต็มห้องเลยอ่ะ
มันจะเป็นน้ำเนี่ยมันจะเป็นน้ำแล้วแบบว่ามันจะคงความชุ่มชื้นให้กับผิวแล้วก็วิธีใช้เนี่ยเราก็จะทาก่อนออกจากบ้าน15นาทีหลังจากอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาทาได้เลยแล้วมันจะคงความชุ่มชื้นให้กับผิวมันจะไม่ทำให้ผิวแห้ง
นี่
นะครับสารสกัดจากแมลงพรุน
ใช่เลยครับ
แบบว่าเลอค่า
ฮะ สารสกัดจากอะไรนะ
แมลงพรุน
แมงกะพรุน
ประมาณนั้นจากใต้ทะเลท้องลึก
แมลงพรุน ตายแล้ว
ว่าจะกระออก
แมลงพรุน
ช่างมันเถอะตัวเองผ่านไปเอาเป็นว่าคือมันดีจริงๆนะ
แมลงพรุน
เราสามารถซื้อหาซื้อได้นะครับเนี่ย Baby Kiss
แมลงพรุน
Thailand มีทั่วไปอย่าบอยก็จะส่งทิ้งรายละเอียดให้
แมลง
สำหรับใครที่สนใจ
แมลงพรุน แมลงพรุนอยู่ใต้ทะเลน้ำ
โอเคพอแล้วตัวเองมัน5 นาทีกว่า6 นาทีแล้ว
แมลง
พอแล้วไอ
โอ้หน้าแดง
ไปแล้วนี่ครับฝากไว้สีชมพูคือ Pretty Peach สีเหลืองคือ Pastel Yellow นะครับและสีน้ำเงินก็คือ Baby Blue ฝากไว้นี่ครับสนใจเข้าไปดูกันได้แค่นี้นะบ๊ายบาย
สกัดมาจากแมลงพรุน